เรามาดูในข้อนี้ครับนะเราจะมาลบกันแบบทอนเงินเหมือนเดิมนะครับนะ51ลบ28นะครับถ้าเรามี1บาทนะครับซื้อของ8บาทซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราทำไมครับเรายืมตัวนี้มานะ เหรียญ10บาทตัวนี้นะครับมากี่เหรียญครับมา1เหรียญนะจาก5เหลือเท่าไหร่ครับ จาก5เหลือ4ถูกไหม ถูกไหมจาก5เหรียญเหลือ4เหรียญนะเพราะฉะนั้นเราเอา10บาทมาซื้อของ8บาททอนกี่บาทครับทอน2บาทนะครับบวกกับ ทอน2บาทบวกกับที่เรามีอยู่แล้ว1บาทก็เป็นทอนเท่าไหร่ครับทอน3บาท นะง่ายไหม นะตะกี้เรามีอยู่4เหรียญใช่ไหมครับเหลืออยู่4เหรียญเอามาลบออกจาก2เหรียญ2แล้ว3 4นะครับ นะยากไหมไม่ยากนะต่อไปนะครับ95ลบ78นะครับนะมีเหรียญ5ซื้อของ8บาทซื้อได้ไหมไม่ได้นะครับยืมมา หยิบมา1เหรียญนะจาก9เนี่ยหยิบมา1เหรียญเหลือ8นะครับ หยิบมา1เหรียญซื้อของ8บาทเป็นไงครับทอนเท่าไหร่ทอน2บาทนะครับเอามาบวกกับของที่มีอยู่นะครับ5บาทก็เป็นเท่าไหร่ครับ7บาท นะ7 8ลบ7เหลือเท่าไหร่7แล้ว8นะถ้า1ถูกไหม นะครับง่ายๆนะครับมีอยู่6บาทซื้อของ7บาทซื้อไม่ได้นะครับทำไมครับยืมหยิบเหรียญ10มา1เหรียญนะครับจาก3เหรียญเหลือ2เหรียญ นะครับจาก3เหรียญเหลือ2เหรียญแล้วทำไมครับ เอาเหรียญนั้นนะมาซื้อของ7บาทซื้อได้ไหมซื้อได้แล้วนะคราวนี้ทอนกี่บาทครับ10บาทซื้อของ7บาททอน3บาทนะครับบวกกับของเดิมอีก6เหรียญก็เป็นกี่เหรียญครับ9เหรียญ นะ อันนี้ล่ะอันนี้มี20นะอันนี้คือหลักอยู่ในหลัก10ใช่ไหมมี20ซื้อของเท่าไหร่ครับ70ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้นะครับยืมตรงนี้มากี่ร้อย กี่ร้อย100นะจาก700เหลือ600นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีแบงค์ร้อยอยู่ใบหนึ่งนะเอามาซื้อของ70เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ30นะเหลือ30นะเหลือ30อันนี้20ใช่ไหมเหลือ30ก็บวก3ก็กลายเป็น2บวก3เป็น50นะครับ50นะใส่5ลงไปนะครับ ตะกี้แบงค์ร้อยเหลือกี่เหรียญจาก7ถูกยึดไป1เหลือ6ใช่ไหมครับนะไม่มีตัวลบแล้วชักลงมาเลย นะ อันนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงครับ792ลบด้วย684นะครับมีเงินอยู่2บาทซื้อของ4บาทซื้อไม่ได้ถูกไหมถูกไหมครับนะหยิบเหรียญ10มาจาก9เหรียญเหลือ8เหรียญถูกไหมเหรียญ10มาเหรียญซื้อของ4บาท10บาทซื้อของ4บาททอนเท่าไหร่ทอน6นะ6บวก2เป็น8นะครับ ตะกี้เรามี8เหรียญนะ มีอยู่80อันนี้อยู่หลัก10ใช่ไหมมี80ซื้อของเท่าไหร่ครับ ซื้อของ80ซื้อได้ไหมหมดพอดีถูกไหมเพราะฉะนั้น8ลบ8เหลือ0นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำไมครับ7 700ลบ600เหลือเท่าไหร่7ลบ6 6และ7นะเหลือ1นะเพราะอยู่ในหลักร้อยถูกไหมครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ9ลบ9เหลือ0นะไม่ต้องเสียเวลาเลยนะและอันนี้ล่ะ ไม่มีเศษเลยนะอันนี้ไม่มีเศษเลยซื้อของ4บาทต้องยืมอันนี้มาเท่าไหร่ครับ100นะหยิบแบงค์ร้อยมา1ใบ นะ หยิบแบงค์ร้อยมา1ใบนะครับแล้วทำไมครับตรงนี้ถ้า5ใบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ4ใบนะแบงค์ร้อย1ใบซื้อของ40ทอนเท่าไหร่ทอน60ถูกไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา4ลบ4ก็เหลือ0นะตอบ60นะข้อนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ7ตัวนี้ไม่มี เราต้องการให้ศูนย์ตัวนี้มีค่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปยืมตัวหน้าตัวหน้ามีไหมไม่มียืม7นะ7เอาแบงค์ร้อยมาใบหนึ่งนะครับเอาแบงค์ร้อยมาใบหนึ่งทำไมครับ แบงค์ร้อยมาใบหนึ่ง7จะเหลือ6นะ6แล้วตรงนี้ทำไง ตรงนี้ก็มีค่าเป็น10ถูกไหม เห็นไหมครับ แต่เราต้องการให้ศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ยคือหลักหน่วยนี่มีค่าเราก็ถูกยืมเราก็ยืมไปที่หลัก10นะจาก10ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ9ตรงนี้ก็กลายเป็น10ถูกไหม ถูกไหมครับเหมือนกับการยืมปกติยืมมา1ก็กลายเป็น10ถูกไหม เพราะฉะนั้น10ลบ8เหลือเท่าไหร่ครับ8แล้ว90นะเหลือ2นะ9ลบ7 7แล้ว8 9นะครับเหลือ2 6ลบ4 4แล้ว5 6นะเหลือ2 2 2โอเคนะ ไม่ยากนะครับนะลองทบทวนดูครับวิธีนี้ทอนเงินก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับนะ ใช้วิธีไหนก็ได้นะที่เราถนัดนะครับ ลองดูนะครับ